สวัสดีค่ะ มากินปาท่องโก๋ร้อนๆกับแกงไก่ค่ะ มาค่ะ กินแบบนี้ค่ะ อิ่มแล้ว อะ อะไรเหรอ บังเอิญข้าวเย็นเหลือนะคะข้าวเย็นเหลือก็เลย เอาไข่ลูกเดียวใส่เข้าไปเนาะก็เลยเอาไป ทอดค่ะ จะทอดกันเกียร์ไว้เหรอ ใช้เป็นเอาช้อนให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ แกก็รู้ฟังแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ของก็ทำขายกับเพื่อนๆมาจาก ไกลนะคะ <laughs> นั่งเครื่องบินมาค่ะปาท่องโก๋นี่ค่ะ มาจากประเทศสราวะค่ะ ต้องใส่ ตู้น้ำแข็งเอาไว้ค่ะ ถ้าเรากินนะก็ต้องให้ละลายน้ำแข็งแล้วเอาไปเอาไปทอดค่ะ นี่ก็มาอืม tomato นะคะ tomato อ่อนนี่ลูกอ่อนค่ะ ลูกสดๆนะคะที่ยังไม่สุกค่ะ เอาค่ะดื่มน้ำมะขามนะ น้ำมะขามค่ะ จุสมะขามค่ะ
Frank, Trigger's looking like you are, that's not my bullshit. I'll drive you down to the station right now. Frank, you need to listen to me, okay? Two guys. One's on the one
ไม่มันค่ะ คือว่ากระทะแค่ทามันนิดหน่อยนะ
It was who did this. Corbin mentioned something about the occult.
กินเปล่าๆก็ได้ค่ะ
I've seen the
ใส่รสดีนิดหน่อยลงไป
I know you know what I'm talking about.
ข้าวไข่เจียวเนาะ
You don't find them. They find you. All those women that you killed before. Did you really just murder them? Yes. That's all they deserved. And you did any of them? No.
You killed me.
กินอีกอันนะคะ ไม่ได้กินเยอะๆเนาะ อิ่มเนาะ จะอิ่มมากค่ะ แป้งค่ะ คือกินกินไม่ได้เยอะหรอกค่ะ กินไม่ได้เยอะ บางทีอยากกินอะไรก็กินเนาะ แต่ว่ากินไม่ได้เยอะค่ะ ก็เลยไม่อยากจะถ่ายให้น้องๆดูนะ เวลากิน เดี๋ยวน้องๆจะไม่หิวค่ะ <laughs> เพราะไปกินกินไม่เยอะเนาะ ถ้าใครจะกินอาหารได้เยอะๆเนาะ กินให้เพื่อนๆดูก็เพื่อนๆก็คงจะหิวอะเนาะ อย่างพี่ปิ้นกินอะไรมันไม่เยอะ กินนิดเดียวค่ะ ถ้ากินอะไรช้าๆนะมันจะอิ่มไปเลยค่ะ แบบว่าอาหารถ้าหุงเสร็จต้องกินนะ ถ้าพูดเนาะมันจะอิ่มไปเลยค่ะ เป็นคนที่กินช้า แต่ว่าไม่อยากพูดตอนกินค่ะ คือว่าถ้าพูดตอนกินนะพี่จะอิ่มไปเลย <laughs> ก็เลย กินให้น้องๆดูไม่ได้เนาะ ถ้าพี่ ถ้าพี่พูดอะพี่จะอิ่มไปเลยค่ะ แต่บางคนก็กินได้พูดได้เนาะ มันแล้วแต่ แล้วแต่ส่วนตัวของบุคคลเนาะ แต่พี่ก็ชอบดูนะเวลาน้องๆทุกคนเนอะว่า พี่ๆเนาะที่กิน กินไปพูดไปค่ะ พี่ปิ้นก็ดูแล้วก็หิวเนาะ แต่ถ้าพี่ปิ้นเองก็ไม่ได้ นี่แค่กินนิดเดียวก็โอเคละ พูดได้เนาะ
Yeah. Me too.
เก็บแป๊บเดียวได้ค่ะอาหารยังร้อนอยู่ค่ะ
This doesn't make any sense.
สองอันแล้วนะคะมันเป็นคู่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะน้องๆจะเป็นคู่แบบนี้ค่ะ
Waste of
พี่ปิ้นก็เลยฉีกออกมานะเป็นสี่อันค่ะ
Something.
ขอกินอันนี้หมดเนาะ แล้วก็จับ <laughs>
I don't care about the you know, I don't know. I just don't want to come across as the strong and
อาหารมื้อค่ำค่ะ
I don't like anything bad.
เดี๋ยวกินกินสองอันค่ะ โอ้แล้วค่ะ กินสองอันค่ะ <laughs>
Right.
ก็กินมะเขือแล้วค่ะ นี่ ตอแมโต้ โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแฟนก็มาต่ออีกเนาะ <laughs> แกกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วค่ะเดี๋ยวแกก็มากินอีกเนาะ ลูกๆก็ไปข้างนอกแล้วค่ะเขาเขาก็ออกไปกินข้างนอกเดี๋ยวแฟนก็กิน กินแล้วเดี๋ยวพี่ปิ้นก็เก็บเนาะโอเคขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ Terima kasih kamsia kamsia thank you.